ว น่ากินน่ะ กับข้าวพี่ฟ้าน่ากินน่ะ น่ากินมากแต่ข้าวหญิงอร่อย
หวานแล้วหมด เออ
ลูกขึ้นเมื่อวานของพี่อะ ของพี่เมื่อวานครึ่งลูก เออ เนี่ย
เดี๋ยวกินอะไรต่ออะไร
ลูกเมื่อวานเนี่ย
กินอะไรต่ออะไร
ไม่เกี่ยวกับเนี่ยหรอกมันไม่ได้ให้ยังโม วันนี้เย็นแล้วมาได้เงี้ยเมื่อวานไม่หวาน
ผมว่าได้ เฮ้ยเผลอก็ลืมไปแล้วผมไม่ลืมต้น
ไม่ใช่เมื่อวานหนูก็กินลูกนี้แหละแต่มันไม่เย็น
ผมก็ได้ ผมน้ำ
แต่หนมกล้วยป้างอยู่เลยแต่น้ำแข็งไม่มี เอาไปปั่นเลยอะไรปั่นล่ะ
ชื่นใจนะ
เครื่องเนี้ย
ชื่นใจครับ
กินข้าว
ฮัลโหลครับ ได้ครับได้นายกเป็นถือ ครับ
พี่ฟ้าไปถ่ายรูปกับเขาป่ะ
ไปแค่นี้แหละ
ไม่ชอบเข้ากล้อง ก็ว่าจะแบก บอกว่าวันนี้จะกลับเร็วไง แล้วเปลี่ยนเอาเครื่องแบบไปซัก
ไปบ้านสวน กันน้ำเนี่ย
อืม
นี่ไปลูกผมรถก่อนเลยนะ กันน้ำมันรถ เนี่ย
ไม่น่าเชื่ออายุรุ่นน้องในซ้ำเนี่ย หัวใจวายเฉียบพลัน
หัวใจวาย
เดี๋ยวน้ำให้
กินข้าวน้องนา
ท่านนายกสี่แพ็ค เอามาให้เขาที่โอ๊ค
ผัดพริกแกงกุ้ง
ฮะ
มันนวด กินข้าวก่อน
เดี๋ยว รถมา
นวดเสร็จคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง
ฮะ
พี่น้องไม่ได้เอาแว่นมาจากบ้านมองไม่เห็น มองไม่เห็นคอมเมนต์ ผัดกะเพรา เอ้ยผัดพริกแกงกุ้ง
อ๋
สองครั้งแล้วพี่ฟ้าเลี้ยงข้าวร้านเนี้ยคราวที่แล้วตั้ง60
ก็บอกว่าได้เงินมาไม่ได้ว่าหนูไอ้นี่หนูก็ประชดได้ตังค์มาไปซีเรียสอะไรล่ะพี่น้องมีก็กินเถอะไม่มีเดี๋ยวขอพี่น้องกิน
เราไม่ เดี๋ยวเราทำปลาส้มเราจะมาให้เธอ
อย่าไปซีเรียสพี่น้อง คราวที่แล้วหนูก็ได้อะไรมาหนู
กิน รีบกินเดี๋ยวนวดต่อ
ฮะ ขอบอกไม่ได้นะ
ข้าวเยอะจัด ฟ้าเวลากินใส่น้ำปลาด้วยนะ
มันไม่เค็มเหรอ
จืดมาก แต่เขามีซองน้ำปลามาในนี้
เขาคงแบบนี้นั่นนะทำแบบกลาง
ไอเอมันจะไปกับเขาหรือเปล่า คงไม่ไปแล้วมันจะนวด
ๆมันรักพี่น้องนี่ถ้ามันรักคน
รอให้พี่นงกินข้าวอิ่ม
แสดงว่า
มะม่วงเขียวเสวย